สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าวันนี้ตรงกับฉบับวันที่ 29 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 นะครับวันพฤหัสบดี หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือถอนพิษส้มเน่า เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ หยิบยกเอา Facebook ของพอล แมคอินทอชซึ่งมีการนำเสนอแง่คิดและก็มุมมองทางการเมือง และก็สังคมหลังการเลือกตั้ง น่าสนใจครับ เพราะว่าหลังการเลือกตั้งจนถึงวันนี้เนี่ยในภาวะที่บ้านเมืองมีความขัดแย้งทางความคิด และมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่กระสันจะมีอำนาจอ้างตนเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยอ้างตนเองว่าเป็นฉันทามติ และจะต้องได้เป็นรัฐบาลเท่านั้น แต่แง่คิดที่คุณพอล แมคอินทอชสะท้อนออกมาในโลกโซเชียลเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ขออนุญาตที่จะสรุปบางโพสต์มาให้ฟังเป็นตัวอย่างเพื่อพินิจพิจารณากันต่อไปกันแล้วกันนะครับ ประการที่1ครับเขียนถึงคำว่า14ล้านเสียง พอล แมคอินทอชบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมขออนุญาตที่จะกล่าวถึง14ล้านเสียงนะครับซึ่งผมเคารพทุกเสียงครับ ไม่ว่าใครจะมีความคิดเห็นอย่างไรก็แล้วแต่ ขอเป็นพิเศษขอเป็นหนึ่งใน14ล้านที่เคยบอกว่ารักสถาบัน ที่เคยบอกว่าเทิดทูนในหลวงรัชกาลที่9ที่เคยบอกว่าจงรักภักดีและขอเป็นข้าทูลละอองธุลีพระบาททุกชาติไป ไม่ขอพูดถึงเรื่องของ 3,000 บาท 450 บาทหรืออะไรต่างๆที่พรรคปลิ้นปล้อนเนี่ยให้สัญญากันเอาไว้เพราะรู้อยู่แล้ว ว่ามันทำไม่ได้ แต่ที่พวกคุณกำลังจะได้เนี่ยคือการยกเลิกหรือแก้ไขให้มีผลเท่ากับยกเลิกมาตราที่คุ้มครองไม่ให้ใครก็ตามดูหมิ่นให้ร้ายจาบจ้วงพระมหากษัตริย์ ซึ่งแน่นอนละครับว่ารวมไปถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่9ที่ทรงสวรรคตไปแล้วด้วยนะครับ ใครจะขุดมาด่าหรือว่าจะเขียนถึงจะบิดเบือนในทางร้ายยังไงก็ได้เพราะมีโทษแค่ปรับเป็นเงินเล็กน้อยเท่านั้นเอง ที่พวกคุณกำลังจะได้เนี่ย คือใครจะปิดล้อมจะโห่ไล่ตะโกนด่าราชวงศ์ยังไงก็แล้วแต่ในราชพิธีต่างๆที่ทำมาด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ต่อเนื่องยาวนานหลายร้อยปีเพราะโทษมันเบาบางนะเกินแค่ปรับเงินแค่นั้นเอง ที่พวกคุณกำลังจะได้เนี่ยคือวันชาติที่เคยใช้วันที่5 ธันวาตามวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ ซึ่งแม้วันนี้จะเปลี่ยนรัชกาลไปแล้วแต่พระองค์ก็ไม่ประสงค์ที่จะเปลี่ยนเพราะให้เกียรติพระราชบิดาที่ยังเป็นที่รักเป็นที่ศรัทธาของประชาชนเป็นจำนวนมาก แต่นักการเมืองที่มีความคิดเลวทรามพรรคนี้เนี่ย บอกว่าจะเปลี่ยนวันชาติให้เป็นวันเดียวกับที่คณะชั่วโค่นล้มราชวงศ์เปลี่ยนระบบการปกครอง และที่กำลังจะได้ก็คือพวกเขากำลังโห่ร้องด้วยความดีใจ ผู้หญิงช่อคนนั้นทำคลิปเยาะเย้ยถากถางว่าภารกิจ 2475 ที่พวกเนรคุณชาติยังโค่นล้มไม่สำเร็จและเป็นสารตั้งต้นให้ได้นักการเมืองชั่วก่อกินประเทศมาเกือบ100 ปีเนี่ย กำลังจะสำเร็จแล้วในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ พวกคุณกำลังจะได้อะไรอีกหลายๆอย่างซึ่งไม่ได้ใกล้เคียงเลยกับสิ่งที่ผมจะเรียกว่าความเจริญนะครับ แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ได้สิ่งใดที่ต้องการแบบง่ายๆ เพราะว่าบ้านนี้เมืองนี้ยังมีคนที่จงรักภักดีแบบที่ไม่ได้พูดว่าขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปไม่ได้พูดแบบพล่อยๆไปอย่างนั้น มีคนอีกเป็นจำนวนมากนะครับที่พร้อมจะแลกทุกอย่างที่มีไม่ให้ใครมาย่ำยีสิ่งที่รักและเทิดทูนและมีมากแบบที่เอาจำนวนในหีบเลือกตั้งมาวัดไม่ได้หรอกครับ แต่คนจันไรเนี่ยมันเอาไปเหมารวมหมดเลยว่า14ล้านคือสนับสนุนให้แก้112ไม่มีทางเลือกที่สุดท้ายอาจจะต้องมีคนไทยถูกปะทะกันแบบถึงเลือดถึงเนื้อเพราะว่าถูกย่ำยีหัวใจ คิดว่ากาถูกแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรครับ กาผิดไม่ว่า แต่อย่ารักษาหน้าด้วยการให้ท้ายต่อแม้จะรู้แล้วว่ามันแหกตาก็ตามนะครับ นี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับ คำว่าไม่ยุ่งการเมืองถ้าการเมืองไม่วุ่นวายสถาบัน พอแมคอินทอชบอกว่าอย่างนี้ผมไม่ยุ่งการเมือง ถ้าการเมืองไม่วุ่นวายสถาบันซึ่งโดยระบบควรจะเป็นแบบนั้น แต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยเราก็จะเห็นการให้เกียรติของสถาบันต่อนักการเมืองอยู่เสมอๆนั่นแหละครับแต่เมื่อมายุ่งผมก็ต้องยืนฝั่งตรงข้ามไม่มีทางเลี่ยงครับ จากนี้ไปคงจะได้อ่านได้ฟังบทความที่จิกที่กัดที่เหน็บแนมพรรคการเมืองนั้นๆแล้วก็นายกมโนคนนั้นจากผมบ่อยๆขึ้น ที่ต้องบอกว่ามโนเพราะอยากสะกิดเตือนอย่างนี้นะครับพี่ครับพี่ยังไม่ได้เป็นเลยนะครับ อย่าทำตัวเหมือนกับได้เป็นแล้วสิครับเดี๋ยวจะแหกเอาและทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยจะมาจากข้อเท็จจริงจากสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำไม่มีการปั่นไม่มีการใส่ร้ายหรือว่ากุเรื่องทำลายแค่วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาก็น่าจะหาเรื่องด่าได้ไม่จบไม่สิ้นอยู่แล้วนะครับ เลือกตั้งไม่เท่าไหร่ ขั้วการเมืองยังจับไม่สะเด็ดน้ำเลย แต่เราก็ยังได้เห็นความสับปรับความกระล่อนความกลิ้งกรอกจากคนคนนั้นหลายครั้งเหลือเกิน ตั้งแต่แก้แต่ให้มีผลเท่ากับยกเลิก ติดขัดเรื่อง112ไม่มีใครเขาเอาด้วยก็ไปหลอกให้พรรคอื่นลงชื่อใน MOU ไปก่อนว่าไม่แตะ แต่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ล้มเลิกความคิดหรอกครับแล้วก็จะยังเดินหน้าต่อด้วยวิธีการอื่นครม.ยังไม่ทันตั้งเลยออกมาเสียงอ่อยแล้วว่าค่าแรง450 บาทคงทำไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามีพรรคร่วม ซึ่งที่จริงพรรคร่วมเนี่ยเขาเสนอ600นะครับมากกว่าซะอีกแล้วจะมีปัญหาตรงไหนล่ะครับ ค่าแรงแก้ไม่ได้เพราะว่ามีพรรคร่วมแต่112แก้ได้แม้ไม่มีพรรคร่วมไหนเอาด้วยก็ตามนี่แหละครับ นี่มันคือการแสดงสันดานกะล่อน เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้เพื่อนครั้งแล้วครั้งเล่าค่าแรง450 บาทรอไปอีกนานแล้วครับคนแก่ 3,000 บาทอาจจะไปก่อนที่จะได้ อะไรที่สัญญาว่าจะทำใน100วันเนี่ยอาจจะเป็นได้แค่ทำบุญ100วันเท่านั้นเองนะครับ นี่เป็นประการที่2ประการที่3ครับว่าที่ผู้นำพ่อพระเอกลิเก พอแม็กอินทอชบอกว่าอย่างนี้ครับ นานมาแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งสอนผมว่าจำไว้นะ คนเราเนี่ย ยิ่งใหญ่ ก็ยิ่งเล็ก หมายความว่ายังไง หมายความว่ายิ่งใหญ่โตขึ้นแค่ไหนก็ตามก็ยิ่งต้องทำตัวให้เล็กลงเท่านั้นแหละครับ คุณสมบัติของการเป็นผู้นำเนี่ยคือสามารถนำใจคน สามารถรวมใจคน ได้ใจคนเที่ยงธรรมตรงไปตรงมาแล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมมากกว่าตัวเอง เข้าใจและก็แคร์หัวใจคนทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อ่อนน้อยกว่า ต้องมีวุฒิภาวะมีความกล้าหาญและสามารถควบคุมอารมณ์คือคุณสมบัติที่ผู้นำที่ดีจะต้องมีนะครับ เดิมเนี่ยผมตั้งใจจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับผู้นำที่เลวแต่ก็ไม่อยากจะต้องไปก้าวร่วงใครนะครับนึกถึงท่านว่าที่ผู้นำพ่อพระเอกลิเกนี่แหละ ที่จับพลัดจับผลูจากพลังโซเชียลจนกำลังจะกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่คนนั้น นอกจากข้อนำใจคนได้จากการแสดงที่หลอก จนคนคล้อยตามแล้วเนี่ย ก็จะตรงกันข้ามกับที่ผมได้บอกเอาไว้ข้างบนทั้งสิ้นเลยปลิ้นปล้อนกะล่อนไม่มีความตรงไปตรงมา วันนั้นพูดอย่างหนึ่งวันนี้ก็พูดอีกอย่างหนึ่งตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเพื่อทำร้ายผู้อื่นโดยที่ไม่รู้สึกเก้อเขินอะไรทั้งสิ้น พอโดนจับได้ว่าผิดก็โบยบ้าโยนโน่นโยนนี่ไม่เคยรับความผิดพลาดของตนเองเลยย่ำยีหัวใจของคนจำนวนมากไม่เคยเห็นหัวคนที่เป็นประชาชน คนที่เป็นพลเมืองแล้วก็เป็นคนที่เสียภาษีเช่นกัน นี่ยังไม่ทันจะใหญ่เลยนะครับก็ทำตัวใหญ่นำโดยไร้ความกระดากอายกันท่านผู้นำที่คนเขาตื่นเต้นว่าพูดภาษาต่างประเทศได้แต่ฟังดีๆแล้วเนี่ย เวลาพูดไทยแล้วสำเนียงมันคล้ายๆขแมเหมือนกันนะครับ ปกติถ้าเกิดผมหวังดีกับใครผมก็จะบอกผมก็จะเตือนถ้าเห็นว่ากำลังเดินทางไปในทางที่ลำบากแต่คนนี้เชียร์ครับ เชียร์เต็มที่ไปเลยครับไปให้ไกลไปให้สุดทางครับแม้จะต้องเสี่ยงกับการทำให้บ้านเมืองเสียหาย อีกไม่นานแล้วครับที่หลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่าเราต้องจ่ายแพงเหลือเกินถ้าเสียรู้ให้กับนักล่อลวงในคราบนักการเมือง ประการต่อมาครับประการที่3ข้างต้นเนี่ย คือตัวอย่าง ข้อคิดความเห็นของคนในโลกโซเชียลกับสถานการณ์บ้านเมืองช่วงนี้นะครับก็คือข้างต้นในที่นี้หมายถึงของพอลแม็กอินทอชนี่แหละครับ สะท้อนถึงความรู้สึกของคนจำนวนมากในเวลานี้ ที่อึดอัดที่คับข้องด้วยรักด้วยห่วงใยบ้านเมือง แม้ว่าอีกความรู้สึกส่วนหนึ่งอยากจะให้พ่อส้มเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีไปเลยจะได้เห็นว่าสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยมันจะทำให้เกิดความวุ่นวาย แล้วก็เกิดความเสียหายมากขนาดไหน คำหาเสียงแบบกลวงๆที่เริ่มจะออกตัวแล้วว่าทำไม่ได้จริงเนี่ยมันก็จะได้ประจักษ์ขึ้นมาไงครับจะได้ตาสว่างกันไปเลยนะครับแต่เอาละครับถึงตรงนี้สถานการณ์การเมืองชัดเจนเป็นลำดับสามารถที่จะคาดการณ์ได้ดังต่อไปนี้นะครับ คือประธานสภาจะเป็นคนของพรรคเพื่อไทย คือพิธาจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคือเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาล พรรครัฐบาลเดิมจะเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยส่วนนายกรัฐมนตรีจะเป็นใคร รอดูครับ